สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมช่อง ICU ครับ วันนี้เราจะมาสอนลบไฟล์ที่มันแฝงอยู่ในโทรศัพท์ของเรานะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้หาคำว่าเครื่องมือ แล้วก็หาคำว่าโปรแกรมจำ เอ้ย โปรแกรมจำการ ไม่รู้อะ เข้าไปก่อนนะครับ จำโปรแกรม เข้าที่โปรแกรมจำกัดการไฟล์ นี่นะครับ เข้ามาแล้วจะเป็นหน้าแบบนี้นะครับ แล้วกดไปที่ ถ้าคุณจะลบ ถ้ามันมีแบบพวกไฟล์นะครับ กดไปที่อันนี้ กดไปที่ที่เก็บข้อมูลโทรศัพท์ แล้วก็ไฟล์ทั้งหมด แล้วก็ลบได้เลยครับ หาอันที่คุณอยากลบ ลบไปเลยนะครับ เมื่อลบเสร็จออกมา เราก็จะได้ข้อมูลกลับมา ได้พื้นที่เยอะเลยนะครับ เราจะไปลบอะไรอีกก็ไปลบได้นะครับ อย่างเช่นอันนี้เราก็ลบ ลบ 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 ลบไปนะครับ อย่างเช่นรูปคนอื่นเนี่ย แล้วก็ลบไปนะครับ เนี่ยก็ลบไปนะครับ เมื่อลบไปเสร็จนะครับ ก็ออกมา แล้วก็เพียงต่อเพียงเท่านี้นะครับ ก็จะได้ข้อมูลเราที่เราอยากจะได้ แล้วก็ได้กลับคืนมาอย่างเต็มที่นะครับ ถ้าอยากจะได้อีกก็เข้าไปอีกครับ เข้าไปที่อันนี้เข้าไปอีกครับ ก็อยากได้ข้อมูลอีกก็เข้าไปนะครับ เข้าไปซ้ำๆไปเรื่อยๆนะ แต่ต้องลบข้อมูลนะครับ ก็ โทรศัพท์ของเราก็ ถ้ามันช้าก็ไปลบได้นะครับ แล้วก็ใครที่ชอบ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และแชร์นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในพาร์ทคลิปหน้านะครับ ไว้เจอกันใหม่ บึ๊บ